สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ 1 คันนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้สภาพงามแจ่มๆเลยนะครับ ทนทานใช้ง่ายอึดถึกทนดูแลสบายใช้ได้ยาวๆเลยครับ คันนี้สวยๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีดังนะครับ คันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ กับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง 1,600 ตัว G นะครับ คันนี้ดิสเบรก4ล้อเลยครับ จัดไปนะครับ ลงแม็ก 17 มาให้นะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับ คันนี้ปี 2008 Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้ปี 2008 นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่สนใจหารถประหยัดใช้งานนะครับ ราคาแสนต้นนะครับ คันนี้ 119,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ภายในสวยๆนะครับ เบาะหนังสภาพงามกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เป็นตัวท็อปดิสเบรก4ล้อ แอร์แบ็กคู่ 2 ใบนะครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ 119,000 บาทนะครับ คันนี้ประหยัดสุดๆนะครับ เพราะว่าติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้แล้วนะครับ ใครที่อยู่สาย LPG สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาสภาพแบบนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับ ใช้ได้ยาวอึดถึกทน ไมล์แท้นะครับ ประมาณ 200,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ขนาดติดแก๊ส LPG ก็ยังใช้น้อยขนาดนี้นะครับ ใช้ได้สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ประหยัดอึดทน อะไหล่หาได้สบาย ติดแก๊สหัวฉีดนะครับ เป็นถังแคปซูลนะครับ เดินทางสะดวกแน่นอนนะครับ ประหยัดสุดๆนะครับ นี่เลยครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดไปครับ ติดแก๊ส LPG มาแล้วนะครับ ล้อแม็ก 17 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันว่าทนใช้ง่ายดูแลสบายและก็สวยขนาดนี้นะครับ 119,000 บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถแน่นอนทุกพื้นที่นะครับ จับจองโอนจองได้เลยครับ รับประกันได้รถแน่นอน จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ กล้าการันตีนะครับ พี่ชายผมคัดรถสวยมาฝากนะครับ คันนี้เป็นรถพี่ชายดูแลนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ รถอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะครับคลอง3ปทุมธานี เน้นโทรเจรจานะครับ โทรไปครับไลน์ไปครับ ขอรูปขอคลิปขอวิดีโอคอลได้เลยครับ รับรองว่าสวยจริงสภาพดีจริง คัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทนและประหยัดสุดๆนะครับ ใครอยู่สาย LPG นะครับ จะเทิร์นจะสดจัดไปครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ปี 2008 นะครับ รถติดแก๊ส LPG มาแล้วนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่แล้วก็ดิสเบรก4ล้อนะครับ รถได้สวยได้สภาพได้ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครชอบอัลติสหรือเน้นหารถใช้งานประหยัดอึดถึกทนใช้ง่ายสบายใจสบายกระเป๋ามาเลยครับมาเลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ รถสวยนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอน คันนี้แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ สู้แดดดีมากๆนะครับสำหรับอัลติสเป็นที่รู้กันนะครับ ขนาด เปรียบเทียบนะครับแท็กซี่ติดแก๊ส LPG นี่วิ่งกัน 800,000 900,000 โลบางคันวิ่งเป็นล้านโลเลยนะครับถอดแก๊สออกก็ยังใช้งานได้ปกติคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ติดแก๊สมาแล้วแต่ก็วิ่งแค่ประมาณ 200,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับกับรถสภาพงามๆแบบนี้นะครับกระจกก็ไฟฟ้าซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยครับนี่ครับห้องเครื่องนะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับโอนไม่ได้เราจ่ายเงินคืนให้เลยครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าพี่คนนี้ดูแลรถเช็ครถคัดรถสวยๆมาฝากแน่นอนนะครับใครที่สนใจกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ 119,000 บาทนะครับโทรเจรจาโทรสอบถามครับไลน์ไปครับติดต่อไปได้เลยครับรถอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับโทรได้เลยครับติดต่อได้เลยครับรับประกันได้รถทุกพื้นที่จับจองได้เลยครับจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมครับขอรูปขอคลิปได้ครับโทรไปคอไปได้เลยครับรถสวยสภาพดีประหยัดอึดถึกทนเป็นที่รู้กันสำหรับอันติสนะครับอะไหล่มีแท้เทียบเทียมจะซ่อมเกรดไหนก็ดูแลเกรดไหนขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับแต่ก็ใช้งานได้ตลอดแน่นอนรถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อยนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนรับประกันการจัดส่งครับสภาพงามๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเน้นเลยนะครับโทรเจรจาไปก่อนเลยครับชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับมาไม่ได้ไม่สะดวกเดินทางรอรับรถที่บ้านได้เลยครับรถสภาพดีราคาดีคุณภาพแน่นอนนะครับสำหรับอันติสนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คมาให้เรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับโทรไปเลยครับไลน์ไปเลยครับขอรูปขอคลิปเพิ่มได้ครับวิดีโอคอลก็ได้ครับ